อีกข่าวหนึ่งนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ คนบันเทิงเกาหลีนะคะ ก็ออกมายืนยันอีกแล้วเช่นกันว่าติดเชื้อนะคะโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เช่นกันค่ะ ในที่สุดก็มีการยืนยันถึงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของคนบันเทิงเกาหลีคนแรกค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ ตัวแทนของเขาเนี่ยออกมายืนยันแล้วว่ายุนฮักหรือว่าจองยุนฮัก สมาชิกวัย สามสิบเจ็ด ปีของบอยแบนด์เกาหลีใต้วงที่ชื่อว่าซูเปอร์โนวาเนี่ยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จริงค่ะ ข่าวระบุนะคะว่าศิลปินและดาราหนุ่มรายนี้มีผลตรวจขออภัยค่ะ มีผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นบวก เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาถัดจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ก็ได้เดินทางกลับจากการโปรโมทผลงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีอาการคล้ายผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ จึงเข้ารับการตรวจเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ก่อนที่ได้รับผลยืนยันกลับมาในวันถัดมาค่ะ
โดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวยังคงกักตัวและก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับในกรุงโซลทั้งนี้ปัจจุบันนะครับข่าวระบุว่ายุนฮักนะครับยังเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Supernova นะครับรวมทั้งเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงที่ญี่ปุ่นด้วยนอกจากนี้นะครับยังรับหน้าที่โปรดิวเซอร์รายการออดิชั่นเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่นะครับและก็เพิ่งมีผลงานแสดงซีรีส์นะครับเรื่อง Fates and Furies เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ร่วมกันส่งกำลังใจนะคะ ให้ยุนฮักหายนะคะ
อืม
รวมถึงทุกคนที่ติดเชื้อด้วย ขอให้หายป่วยจากไวรัสครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ